บริษัท Bee Products Industry จำกัด เป็นโรงงานผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผึ้ง น้ำผึ้ง รอยัลเยลลี่ เกสรผึ้ง และโพโพลิส โรงงานตั้งอยู่ที่จังหวัดลำพูน และมีหน้าร้านอยู่ถนนช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่ โรงงาน Bee Products Industry ก่อตั้งโดยเภสัชกรวีรพันธ์ตันติพงศ์ประธานกรรมการ และคุณสิริพรตันติพงศ์กรรมการผู้จัดการ ปัจจุบันได้ส่งต่อธุรกิจให้ทายาทรุ่นที่ 2 คือ คุณทรัพย์พรตันติพงศ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ คุณฉัตรพันธ์ตันติพงศ์ผู้จัดการฝ่ายโรงงาน ธุรกิจของ Bee Products Industry ก่อตั้งมายาวนานตั้งแต่ปี 2530 จากเภสัชกรที่พลิกฟื้นชีวิตเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้ง สั่งสมประสบการณ์ในการเลี้ยงผึ้ง พัฒนาควบคุมคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผึ้งจากฟาร์มสู่โรงงาน เพื่อจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์จากโรงงานของเราเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากผึ้ง มีจุดเด่นคือ เราคัดสรรวัตถุดิบจากแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดจากดอกไม้ทั่วภาคเหนือของประเทศไทย ทำให้ได้วัตถุดิบคุณภาพสูง วัตถุดิบจากฟาร์มผึ้ง ควบคุม ผลิตจากฟาร์มมาตรฐาน GAP ที่มีการจัดการทางการเกษตรที่ดี ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสอบวัตถุดิบว่าเป็นของแท้จากธรรมชาติ ไม่มีการปลอมปน ปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ สารเคมี โลหะหนัก และยาฆ่าแมลงปนเปื้อน น้ำผึ้งของโรงงานเรามีความโดดเด่นทางด้านการผลิต จากงานค้นคว้าวิจัย และเทคโนโลยีทางด้านเภสัชชั้นสูง เครื่องจักรจากประเทศญี่ปุ่นทำให้ได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพทางด้านเภสัชมีคุณภาพสูง มีวิตามิน แร่ธาตุครบถ้วน และเก็บไว้ได้นาน 3 ปี รอยัลเยลลี่ หรือนมผึ้ง พัฒนาและแปรรูปด้วยกระบวนการ Lyophilization เป็นเทคโนโลยีทางด้านเภสัชจากประเทศเยอรมันทำให้เราได้รอยัลเยลลี่ที่มีความเข้มข้น และมีสารสำคัญจากธรรมชาติครบถ้วน การผลิตโพโพลิสผ่านกระบวนการสกัดทางด้านเภสัชกรรม แบบเทคนิคพิเศษทำให้ได้โพรโพลิสประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการไปเป็นวัตถุดิบที่ออกฤทธิ์ต่อสุขภาพ โรงงาน Bee Product Industry ได้รับการตรวจประเมินจาก USFDA องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกา และ EU European Commission เข้ามาเยี่ยมชมและตรวจสอบกระบวนการผลิตน้ำผึ้งและผ่านเกณฑ์การผลิตอาหารปลอดภัยตามข้อกำหนดของอเมริกาและ EU โรงงานจึงได้รับการรับรองให้ส่งออกไปยังอเมริกา เราสามารถควบคุมคุณภาพน้ำผึ้งได้หลายระดับ ตั้งแต่ food grade จนถึง pharmaceutical grade ได้เลย ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้ง Bee Products เป็นเกรดสำหรับอุตสาหกรรมยา เวชสำอาง และอาหารเสริมที่มีการตรวจค่า Medical and Health Index มีการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น SGS Thailand ALS Australia Laboratory Recipharm India Laboratory โดยจะเป็นการตรวจสอบน้ำผึ้งโดยวิธี USP Method ซึ่งเป็นวิธีเฉพาะสำหรับวัตถุดิบในการผลิตอุตสาหกรรมยา เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อนำน้ำผึ้งไปเป็นส่วนประกอบกับผลิตภัณฑ์แล้ว จะได้คุณภาพมาตรฐานระดับอุตสาหกรรมยา ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ยาต่างๆ มีคุณประโยชน์และเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผึ้งของเรา 1. จำหน่ายให้กับอุตสาหกรรมทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก น้ำผึ้งของเรา supply ให้อุตสาหกรรมยา เครื่องสำอาง อาหาร และเครื่องดื่ม chain store ของร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหารที่มีเมนูสุขภาพต่างๆ อีกทั้งโรงแรมที่ต้องการรวงผึ้งและน้ำผึ้งไว้เสิร์ฟอาหารเช้า ส่วนเกสรผึ้งผง รอยัลเยลลี่สด รอยัลเยลลี่ผง และโพรโพลิสผง โพรโพลิสน้ำ supply ให้กับอุตสาหกรรมอาหารเสริม อุตสาหกรรมยา และเครื่องสำอาง 2. โรงงานรับจ้างผลิต OEM น้ำผึ้ง นมอัดเม็ด และอาหารเสริมสำหรับลูกค้าที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง 3. เรามีแบรนด์สินค้าของเรา คือ Bee Products ไทย ที่ได้รับรางวัล Best Thai Brand Export Award ปี 2018 จำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปยังทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ จีน มาเลเซีย กัมพูชา พม่า ลาว
ผลิตภัณฑ์ผึ้งหลักของเรานะคะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งคือความหวานจากดอกไม้ที่ผึ้งไปเก็บจากดอกไม้นานาพันธุ์ทั่วภาคเหนือของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน แพร่ น่าน พะเยา และเชียงรายค่ะ โดยน้ำผึ้งจะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ได้แก่น้ำผึ้งจากดอกลำไย น้ำผึ้งจากดอกไม้ป่า และน้ำผึ้งจากดอกลิ้นจี่ค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งดอกลำไยเป็นน้ำผึ้งที่โดดเด่นที่สุดของประเทศไทย และเราสามารถส่งออกได้ถึง 13 ประเทศทั่วโลกค่ะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น King of Honey เลยค่ะ ประการที่ 2 นะคะ คือ เกสรผึ้งค่ะ เกสรผึ้งคือโปรตีนธรรมชาติที่ผึ้งนะคะไปเก็บจากเกสรดอกไม้นานาพันธุ์มาเก็บไว้ในรัง จุดโดดเด่นก็คือมีโปรตีนสูงถึง 28% นอกจากนั้นโปรตีนในเกสรผึ้งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย เนื่องจากผึ้งย่อยมาให้เราแล้วค่ะ ร่างกายจึงสามารถดูดซึมนำไปใช้ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และเป็นโปรตีนเสริมให้กับร่างกายได้อย่างทันทีค่ะ ประการที่ 3 นะคะ ก็คือนมผึ้ง นมผึ้งจุดเด่นก็คือมีสาร 10-HDA ซึ่งพบเฉพาะในนมผึ้งเท่านั้น เป็นสารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นตลอดเวลา เป็นดั่งนางพญาผึ้งค่ะ นอกจากนั้นยังเหมือนดั่งยาอายุวัฒนะ เนื่องจากมีกรดอะมิโนถึง 22 ชนิด รวมถึงเกลือแร่ วิตามิน และคาร์โบไฮเดรตต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกายมนุษย์ค่ะ Royal Jelly ของเรามีค่า 10-HDA ถึง 6% เนื่องด้วยกรรมวิธีในการเลี้ยง การสกัดและการเก็บรักษาค่ะ ประการสุดท้ายนะคะคือ Propolis Propolis เปรียบเสมือนดั่งยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติ เนื่องจาก Propolis มีฟลาโวนอยด์ถึง 22% ค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ ต้านเชื้อราแบคทีเรียและไวรัส นอกจากนั้นยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงทำให้ Propolis เหมาะสำหรับเป็น Active Ingredients ในผลิตภัณฑ์ยา เวชสำอาง และอาหารเสริมค่ะ ด้วยคุณสมบัติทั้ง 4 ประการของผลิตภัณฑ์ผึ้งนะคะ จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ผึ้งของเราเหมาะสำหรับธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม เวชสำอาง ยาเวชภัณฑ์ รวมถึงอาหารเสริมค่ะ
จากนโยบาย Green Clean Safety ที่มุ่งมั่นของบริษัท Bee Products Industry จำกัด คัดสรร พัฒนา ควบคุมการผลิตผลิตภัณฑ์ผึ้งที่มีมาตรฐาน สามารถสอบย้อนกลับได้ เราจึงได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งในระดับประเทศและสากล ไม่ว่าจะเป็นไทย FDA GAP ISO 22000 2018 GHP HACCP ในระดับ Codex จาก SGS ฮาลาล และการรับรองผลิตภัณฑ์ผึ้งสำหรับส่งออก GSP รายแรกของประเทศจากกรมปศุสัตว์
สิ่งที่แตกต่างระหว่างบริษัท Bee Product Industry กับโรงงานน้ำผึ้งทั่วไปคือ เรามีความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาถึง 38 ปี โดยใช้ Know How องค์ความรู้ รวมถึงงานวิจัยต่างๆ ทางด้านเภสัชมาช่วย partner ของเราในการพัฒนาและใช้ผลิตภัณฑ์ผึ้งในอุตสาหกรรมของ partner ของเราค่ะ โดยเราเป็นดั่ง Honey Solution เป็นดั่ง One Stop Service เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ้งค่ะ ซึ่งทางโรงงานของเรามีทีม R&D นะคะ ซึ่งจะทำงานร่วมกับ partner ของเราในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้น้ำผึ้งหรือผลิตภัณฑ์ผึ้งเป็นส่วนประกอบค่ะ ซึ่งความเชี่ยวชาญในด้านนี้ทำให้เราแตกต่างจากโรงงานน้ำผึ้งทั่วไปค่ะ นอกจากนั้นในปีพ.ศ. 2568 นะคะ ด้วยการรับรองจากกรมปศุสัตว์ล่าสุดนี้ทำให้บริษัท Bee Product สามารถ support partner ของเราเพื่อส่งออกไปยังประเทศแถบ EU ค่ะ เราได้รับการจดทะเบียน USFDA Facility Registration สำหรับเป็นผู้ส่งออกน้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์นมผึ้งไปสู่ประเทศอเมริกาด้วยค่ะ นอกจากนั้นสิ่งที่โดดเด่นของบริษัท Bee Product Industry คือเรามีทีม R&D และ Document Support Team หรือทีมทำเอกสารสำหรับ partner ของเราเพื่อการส่งออกค่ะสำหรับธุรกิจ HoReCa นะคะ หรือธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ น้ำผึ้งลำไยของเรานะคะ ล่าสุดได้รับรางวัล Brussels Taste Award นะคะ ในระดับ 3 ดาว ซึ่งได้คะแนนจากเชฟทั่วโลกมากกว่า 90 คะแนนค่ะ ซึ่งการันตีและยืนยันได้ว่ารสชาติของน้ำผึ้งลำไยของเรา หวานละมุน อร่อย และมีคุณภาพจากเชฟทั่วโลกค่ะ
Bee Products ไทย เราจึงพร้อมส่งมอบคุณค่าทางเภสัชของผลิตภัณฑ์ผึ้งด้วยความปรารถนาดี และขอให้ทุกท่านสุขภาพดี ขอให้ คิดถึงผึ้ง คิดถึง Bee Products ไทย